สวัสดีค่ะ พบกับติ๊กที่ ซัน ออโต้ เซ็นเตอร์ ค่ะลูกค้าค่ะวันนี้นะคะ ติ๊กจะพาชมอีโคคาร์เข้าใหม่สวยๆ ของร้าน ซัน ออโต้ เซ็นเตอร์ ของเรานะคะ เป็นตัว Suzuki Swift หนึ่งจุดสอง จี แอล ค่ะ ลูกค้าค่ะคันนี้นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบแปด รถคันนี้นะคะมาพร้อมกับราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของส่วนลดเงินดาวน์ให้ด้วย สามหมื่น เพราะฉะนั้นแล้วคันนี้จะเหลือราคาขายอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ผ่อนเบาๆกันค่ะลูกค้าขาคันนี้นะคะ ผ่อนเบาๆไปเลย แปดสิบสี่ งวดนะคะ เรทผ่อนอยู่ที่ หกพันแปดร้อยสิบสาม บาทเพียงเท่านั้นเอง ได้ในเรื่องของโปรโมชั่นขับฟรีจ่ายคนละครึ่ง หก เดือนนะคะ นี้ยังได้ในเรื่องของโปรโมชั่นล้อใหม่ยางใหม่ไปด้วยนะคะ มาพร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันสวยๆแบบนี้เลยนะ กระจังหน้าค่ะลูกค้าขามาพร้อมกับตัวลมดำนะคะ สวยงามมาก ส่วนไฟด้านหน้าของเขาค่ะลูกค้าขาเป็นตัวไฟซีนอนนะคะ เรามาดูกันต่อค่ะลูกค้าค่ะ ออปชั่นภายในของเขานะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง มาพร้อมกับเบาะผ้าสีดำนะคะ มีการตกแต่งลวดลายเป็นคล้ายๆกับลายกังหันลม มาพร้อมกับเกียร์ออโต้ค่ะลูกค้าค่ะ ในเรื่องของระบบแอร์คันนี้นะคะ เป็นแอร์แบบอนาล็อกนะคะ มีในเรื่องของเครื่องเสียงค่ะลูกค้าค่ะ มีจอแสดงผลนะคะ คันนี้สามารถเล่นในเรื่องของแผ่น ซี ดี นะคะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้เหมือนกันค่ะ จากนั้นแล้วนะคะ คันนี้พวงมาลัยของเขาเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ นะคะ มีในเรื่องของการสั่งการด้วยเสียงเพิ่มเสียงลดเสียงที่พวงมาลัยได้เลย กระจกของเขาก็คือจะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะคะ กระจกข้างสามารถเลื่อนไฟฟ้าปรับไฟฟ้าได้เหมือนกัน ซัน ออโต้ เซ็นเตอร์ คัดรถสวยรับประกันซ่อมพร้อมขับนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจรถคันนี้นะคะ ทิ้งชื่อและเบอร์โทรไว้ใต้วิดีโอนี้ได้เลยค่ะ